ถ้าถามว่าความประทับใจของโรงพยาบาลมหาชัย ก็พูดได้เต็มปากว่า มีมากนะคะ เพราะว่าทั้งครอบครัวก็ได้ใช้บริการที่นี่ แล้วก็ประทับใจตั้งแต่เดินเข้ามาจากประตูเลยทีเดียว คือพนักงานก็จะยิ้มแย้มต้อนรับ แล้วก็ มีบุคลากรเข้ามา service บริการเรา ทันทีที่เราย่างเท้าลงไป เคาน์เตอร์ ขึ้นมาถึงแผนกพยาบาล อาจจะเป็นเพราะว่าครอบครัวเราเป็นครอบครัวที่ใช้บริการที่นี่เกือบครบวงจร แล้วก็เกือบทุกคนเลย แล้วก็ทุกคนก็จะรู้จักด้วย การบริการก็ เหมือนพี่เหมือนน้อง คุณหมอทุกท่านก็ให้บริการและคำปรึกษาได้ตลอด ไม่ใช่แค่โรงพยาบาลนะคะ บางครั้งไม่เข้าใจอะไรโทรถามท่านก็ยินดีตอบ แล้วก็ ให้เรารีบมาหรือจะยังรอดูอะไรแนะนำให้เราดีมาก ให้เราตัดสินใจได้ถูกมาก